ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero Ten กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมระบบสร้าง อาร์ติแฟคต์ ถึงน่าผิดหวังนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใครเนี่ยผมขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ว่าทำไมระบบสร้าง อาร์ติแฟคต์ เนี่ยถึงน่าผิดหวัง ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเหตุผลที่ทำให้ระบบนี้มันน่าผิดหวังเนี่ย แล้วก็มาดูข้อมูลพื้นฐานของระบบนี้กันก่อนเลยนะครับ โดยระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch ห้าจุดศูนย์ ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยถ้าจะให้พูดแบบสั้นๆ มันคือระบบที่จะนำ artifact ที่เราอัพแล้วเกลือ มาเปลี่ยนเป็นขวด Elixir และจากนั้นก็ให้เราเอาขวด Elixir มาเปลี่ยนเป็น artifact อีกทีหนึ่งครับ ซึ่ง artifact ที่เกิดจากการสร้างเนี่ยจะสามารถเลือกออฟหลักและออฟรองได้สองอย่างครับ นั่นทำให้ก่อนที่ระบบนี้จะมาเนี่ยคนก็คาดหวังกันมากเลยทีเดียว แต่การสร้าง artifact แต่ละครั้งเนี่ยจะใช้ Elixir ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งการจะใช้ Elixir มากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างเป็นประเภทอะไร เช่นจะสร้างดอกไม้เนี่ยก็ใช้ขวดเดียว แต่ถ้าจะสร้างถ้วยเนี่ยก็ใช้สี่อันครับ ระบบคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้เนี่ยเหตุผลที่ทำให้ระบบนี้มันน่าผิดหวังก็คือในหนึ่ง patch เนี่ยเราสามารถสร้าง Elixir ได้แค่ขวดเดียวเท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเราจะสร้างถ้วยโบนัสธาตุแบบออฟตรงเซตแล้วก็มีออฟที่เราต้องการเนี่ยก็ต้องรอถึงสี่ patch เลยครับ ถ้าไม่มีอีเวนต์มาช่วยแจก นั่นเลยทำให้ระบบนี้เนี่ยมันไม่สัมพันธ์กับคอนเทนต์ end game ในปัจจุบันที่มีถึงสองอันนั่นก็คือ Abyss และก็โรงละครนั่นเองครับ และถึงแม้จะบอกว่าต่อให้เราจะสร้างถ้วยโบนัสธาตุออฟตรงไม่ได้เนี่ยเราก็สามารถสร้างดอกไม้ได้ก็จริง แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าพวกดอกไม้อะไรพวกนี้เนี่ยมันหาออฟสวยๆได้ง่ายกว่าอย่างอื่นอีกนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเราไปใช้กับการสร้างดอกไม้เนี่ยมันอาจจะไม่คุ้ม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยระบบนี้มันเพิ่งจะมาได้ไม่นานนะครับ เราจะต้องรอดูกันต่อไปว่าทางเกมเนี่ยจะอัปเดตอะไรเพิ่มไหมสำหรับตอนนี้เนี่ยก็คงต้องดูกันไปก่อนจริงๆนั่นแหละครับ และสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้นำมาพูด ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ